พิมพ์จากดีแพ็คเกจนะคะ วันนี้จะพาไปแอบดูว่า store ฝ่ายสต็อกสินค้าอะไรแล้วทำอะไรอยู่บ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะเราจะไม่เสียงดังนะคะ จ้าจ๋าทำอะไรอยู่คะ
กำลังจัดสต็อกค่ะ แล้วก็จัดของส่งให้ลูกค้านะคะ
โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาถามฝ่าย store อะไหล่แล้วนะคะ ว่าอะไหล่ที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นอะไหล่เกี่ยวกับอะไรบ้างที่น้องเขาทำอยู่นะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือฮีตเตอร์นะคะ ของเครื่องแนวตั้งนะคะ
ลูกค้าถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะฮีเตอร์เรามีหลายไซส์หลายขนาดมากๆเลยนะคะ ลูกค้า inbox หรือว่าโทรมาเช็คสเปคได้นะคะ อันนี้พร้อมมากเลย อันนี้สำหรับเครื่องบรรจุแนวตั้งนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ที่โชว์อยู่ แล้วก็เรายังมี part อื่นๆอีกนะคะ คุณลูกค้าอาทิเช่นว่าเป็นลูกกลิ้งค่ะ ลูกกลิ้งดึงฟิล์มนะคะ ตัวนี้ก็มีของนะคะ แล้วก็งาน ใบมีดค่ะ คุณลูกค้าใบมีดนะคะ เป็นงานใบมีดของเครื่องแนวตั้งนะคะ ลูกค้าสามารถส่งเป็นลักษณะที่ว่าสเปคต่างๆ มาเช็คกับเราได้เลยนะคะ ว่าของเราสามารถใช้ของลูกค้าได้ไหมนะคะ ถ้าเป็นเครื่องของเราเราจะมีพร้อมให้บริการอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นใบมีดของตัวเครื่องบรรจุตัวใหญ่นะคะ เป็นรุ่น 420 ค่ะ เป็นเครื่องบรรจุแนวตั้งตัวใหญ่นะคะ อันนี้เราก็มีพร้อมนะคะ เสร็จแล้วก็นอกจากใบมีดแล้วเนี่ยเรายังมีในส่วนของ ตัว ที่สำคัญนะคะ หลาย ๆ ที่จะหา part ตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะมาก ชุดเกี่ยวกับตัวระบบการเติมของเหลวนะคะ เป็นชุดกระบอกลมเนาะ ตัวนี้เราก็มีสต็อกค่ะ แล้วก็งานที่เป็นงานเกี่ยวกับ เดี๋ยวนะคะ ไล่มาก่อน แล้วก็มีงานที่เป็นชุดพิมพ์วันที่นะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถ walk in ที่ออฟฟิศได้หรือจะโทรมาสอบถามทางไลน์หรือว่าวิดีโอคอลได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ